สวัสดีเพื่อนๆหรือสวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับผม ที่เข้ามาดู วันนี้ช่างกบก็ไม่ได้มาพามา ตรวจเช็คซ่อม ทีวีหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรนะครับพอดีวันนี้ จะมารีวิว ของเล่นตัวใหม่สำหรับช่างกบนะครับผม ตอนนี้ก็ซื้อมาในราคาที่ไม่แพงนะครับ ราคาที่ไม่แพง ราคาที่ ช่างทุก ท่านหรือว่า FC ทุกท่าน จับต้องได้ครับผม อยู่ที่ประมาณราคา600 บาทนะครับผมที่ผมซื้อมา ราคา600 บาท แล้วก็ ตัวนี้จะมีข้อดียังไงก็คือ มันจะมี ตรง นี้เห็นไหมครับ อันแรก ขีดแรก ที่ว่า ตรงนี้ อันนี้สำหรับ ขันสกรูนะครับขันสกรูขันน็อต ยิงน็อต ยิงน็อต ยิงน็อตเข้าไม้ แล้วก็เป็นไขควงได้ อันที่สองเป็น สัญลักษณ์ของ เจาะไม้เจาะเหล็กนะครับเป็นสว่านอันที่สามเป็นแบบเจาะปูนครับผมเป็นหัวค้อนเนี่ยเจาะปูน ข้อดีมัน ก็คือ มันมี3ระบบ ที่ผมซื้อมาปกติผมว่าจะซื้อเฉพาะว่าเป็นไขควงเอาไว้สำหรับ ขันน็อต คลายน็อตขันน็อตคลายน็อตพวกเครื่องขยายเสียงพวกน็อตเยอะๆพวกทีวีประมาณนี้ครับผม เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีน็อตเยอะๆต้องใช้มือนานๆทีมันเสียเวลา พอดีไปเห็นตัวนี้ ยี่ห้อนี้มัน ถือว่ามันครบ ครันครับผม เป็นยี่ห้อ DelTon นะครับ ยี่ห้อ DelTon ไม่ใช่ DelTon นะครับ DelTon คิดว่าน่าจะเป็น DelTon นะครับ มันดียังไงก็มี3ระบบนี่แหละครับผม พอดีไปเห็นราคามันก็ถูกด้วยที่600 บาท616 บาทนะครับ75 โวลต์นี่ 2 in 1 มันบอกเห็นไหม 2 in 1 75 โวลต์นี่75 โวลต์ max นี่ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่โวลต์จริงโวลต์จริงแค่12 โวลต์ ผมวัดดูแล้วครับ12 โวลต์ ตัวนี้ก็มี ไปซ้ายไปขวาได้กลับ เนี่ยซ้ายขวาได้ซ้ายอันนี้ไปขวาอันนี้มาซ้าย ตามอย่างเงี้ยขวา ซ้ายได้แล้วก็มีไฮมีโลมีไฮอันนี้โล เลขหนึ่ง ถ้า เอาไปอย่างนี้เป็นไฮเลขสอง ถ้ามาอย่างนี้เป็นโล ถ้ามาอย่างนี้เป็นไฮ ไฮ ถ้ามาอย่างนี้เป็นโลครับผม แล้วก็ไอ้ตรงที่ว่า18นี่น่าจะเป็นความแรง เป็นความแรงหมายถึงว่า แรงเยอะแรงน้อยอะครับมันจะมี1ถึง18แล้วก็หมุน วิธีหมุน อย่างตัวนี้มันจะเห็นไหมที่ผมเขียนมาร์กไว้มันจะมี ตรงสีแดงที่ผมเอาสีเมจิ อันนี้อยู่ตำแหน่ง เป็น เจาะนะครับเป็นแบบเจาะ อยากได้ตำแหน่งว่าเบอร์ไหนเบอร์ไหนก็ ความแรงแรงมันไม่พอแล้วก็ หมุนไปเรื่อยๆนี่ประมาณนี้ครับผม แต่ถ้าอยากได้แบบกระแทกปูนเจาะปูนหน่อยก็ เลื่อนนี่ให้มันลูกศรตรงนี้ ที่ผมมาร์กไว้สีแดงมันจะตรงตรงนี้ ถ้าอยากได้แบบขันสกรู ขันน็อต คลายน็อต แบบ ไขควง ก็เอามาตรงนี้ ใช้ดีครับผม ที่ผมมารีวิวแนะนำเผื่อ ช่างหรือ FC ท่านไหนที่กำลังมองหาแบบราคาพอจับต้องได้ไม่แพงมาก หรือว่าใช้ได้แบบไม่ใช้งานหนักนะครับ งาน หรือว่างาน จะว่าหนักก็ไม่หนักแต่ว่าเบาก็ไม่เบานะครับใช้ดีเหมือนกัน หรือว่ากลางๆนะครับ กลางๆใช้งานกลางๆได้ ใช้งานหนักได้ไหมได้แต่ว่าต้องพัก แล้วค่อยมาเจาะอย่าง พวก เขาเรียกว่าพวกที่เป็นสันไทยอ่ะ เป็นของเรานะครับเอาไว้ มุงสันไทยพวกเนี้ยจะใช้เป็นดอกเกลียวสันไทยใช่ไหมล่ะ ยิงเข้าเหล็กแล้วก็ใช้ตัวนี้ ทำได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะเสียตรงว่า มันเป็นไฟแบตเตอรี่อย่างเงี้ย แล้วก็ชาร์จ ไว้2ก้อน ใช้ได้ครับ แต่ก็ ถ้าจะให้ทนกว่านี้ ต้องหาแบตหาแบตเตอรี่ หาก้อนที่มัน ทนหน่อยใส่เข้าไปใหม่ได้ครับผมแกะดูแล้วมันมี3ก้อนในนี้ มี3ก้อนแบต ก้อนละ 3.6 3.7 โวลต์3ก้อนก็ประมาณ12จุดนิดๆ 12.3.4 ประมาณนี้ครับ วิธีดูว่าแบตเต็มไม่เต็มก็กดอย่างเงี้ย มันจะมีตรงสีเขียวนี่ถือว่าเต็มถ้าเป็นสีเหลืองตรงกลาง ถือว่าอ่อนแล้วครับเริ่มชาร์จแล้ว ตัวนี้มันดีผมลองเจาะแล้ว ถ้าเป็นไขควงแบบยิงน็อตถือว่า 90% ผมให้คะแนนนะครับส่วนเจาะนี้ผมให้ที่ 85 ตรงเจาะเป็นรูปสัญลักษณ์สว่านนี่ผมให้ 85 เพราะว่า ความแรงเนี่ยมันแรงได้มันเจาะเข้าไปได้บางทีไอ้ตรงเนี้ย เราขันไม่แน่นเราบิดให้มันลอกตรงลอกกับ ดอกสว่านนี่บางทีเจาะไปไม้เหนียวๆมันลื่นมันจับไอ้ดอกไม่อยู่แต่ว่าสว่านนี่มันดันไปได้ไม้หนาๆประมาณ25 มิล มันดันไปได้เหนียวๆก็ดันได้ครับ แต่ว่ามันลื่นแล้วมันไปคา ตรงไม้อะ ดอกแบบนี้มันลื่นไงถ้าเป็นดอกเหลี่ยมๆเหมือนไขควงเงี้ยผมว่าโอเคอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ลื่น ถือว่าโอเคเลยแต่ถ้าเป็นดอกนี้ไม่ได้ มันจะลื่นทำไม20 มิลได้ไม้25 มิลไม่ได้ มันหนาไป ถือว่าตัวนี้ครบครันเลยครับ คะแนนให้รวมๆนะครับตัวนี้ 90% ถือว่าใช้ดี ใช้ดี อันนี้ผมซื้อมาน่าจะ ใช้มาน่าจะโอ้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่อ่ะ มันกี่วันแล้วครับ กี่อาทิตย์แล้ว ก่อนปีใหม่อ่ะ ก่อนปีใหม่ประมาณวันที่26 27ผมไม่ได้รีวิวไงผมเอาไปใช้งานดูก่อนว่ามันโอเคไหมก็เลยมารีวิวให้ FC หรือว่าช่างมือใหม่ช่างมือเก่าที่อยากจะซื้อแบบราคาถูกๆพอจับต้องได้ครับ แบบไม่ได้ใช้งานหนัก ถือว่าโอเคครับผม ให้คะแนนที่ 90% ตัวนี้โดยรวมทั้งหมดนะครับ3อย่างที่ใช้มาเงี้ย เจาะปูนเจาะกระแทกก็ถือว่าใช้ดีเหมือนกันครับใช้ดีเหมือนกัน แรงพอตัวครับ ของแถมที่ให้มาก็มีแบตเนี่ยแหละครับแบตเตอรี่2ก้อน 2ก้อน อันนี้ เป็น power bank ได้นี่อย่างเงี้ยเสียบโทรศัพท์เข้าไปเราชาร์จได้เลย อย่างตัวนี้ก็เป็นไฟที่มันแถมมาเป็นไฟสำหรับสว่างส่องสว่าง เสียบเข้าไปใช้ได้เลยครับผมเสียบเข้าไปแล้วก็กดใช้ได้เลย เสียบให้ดูนะครับส่องสว่างกดตรงนี้ปุ่มที่ผมกดอ่ะ นี่ไง โอเคครับผม ที่แถมมาเป็น power bank แทนของมือถือได้เลย ชาร์จมือถือได้ครับ เพราะว่ามีวงจร อิเล็กทรอนิกส์แผงวงจรข้างในอีก ของที่แถมมาให้มีอะไรมั่งครับผมก็ไม่ค่อยดีหรอกครับของที่แถมมาก็เหมือนของแถมทั่วไป อย่างเงี้ย อันนี้ดีแล้วก็มีมีดบล็อกเงี้ยก็โอเค ดอกพวกเนี้ย มันจะ ผมเอาไปเจาะดอกหนึ่งแล้วมันแตกไง มันแตกผมก็เลยเอาดอกเนี้ยมาใส่แทนดอกของผมมันแข็ง ซื้อมาตัวละ50 บาทเลยนะตัวนี้ ของมันแถมมามันไม่ดีอะครับมันแบบ มันแตกง่ายมันแบบว่า อย่างเงี้ยเอาไปเจาะแล้วไอ้ทบพวกนี้ข้างๆมันแตกเลยนะผมไปเจาะผมลองเอาไปเจาะ ไม่ใช่เอาไปเจาะเอาไปยิงน็อตเข้าไม้มันแตกเลย ดอกสว่านพวกนี้ก็ เจาะแล้วมันควงแบบ มันไม่ตรงศูนย์อะมันจะหมุนแบบ ไม่ตรงศูนย์นะครับ มันเหมือนโค้งๆงอๆดอกพวกนี้ผมลอง ใส่สว่านดูแล้วมันไม่ได้ครับมันพอได้นิดๆแต่ว่ามันเจาะแล้วมัน ไม่เหมือนไม่ตรงอ่ะ มันหมุนแบบ ควงยังไงไม่รู้พูดไม่ถูกครับ เราหาซื้อใหม่ดีกว่านี่เอาไว้ใช้แบบฉุกเฉินเฉยๆแบบ เสริมครับผม มันก็ของแถมเนาะ แต่บล็อกนี้ใช้ได้ครับบล็อกนี้โอเคครับตัวนี้ มีดตรงนี้ใช้ได้ ตัวหัวไขควงนี่ผมก็เอามาใหม่ อย่างบล็อกตัวนี้ก็มีของผมอยู่แล้วนี่แข็งพวกนี้ ตัวละ30 บาทซื้อมาอย่างตัวนี้ผมก็ซื้อมา30 บาท แข็งเหมือนกันแข็งดีกว่าพวกนี้ ผมมีอยู่แล้วพวกนี้ของแถมมันแถมมาให้ดีกระเป๋ากับที่ชาร์จโอเคครับผม มีประมาณนี้แหละ ประมาณทั้งกี่อย่าง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 21อย่างที่มันแถมมาให้22กับแบตเตอรี่เลย แถมมาให้นี่แหละก็ประมาณนี้ครับ การเจาะการอะไรก็ถือว่าโอเคผมให้ที่ 90% ถือว่าใช้ดีครับ ที่616 บาทน่าจับต้องมาก เดี๋ยวผมจะวัดแบตให้ดูว่ามันได้12 โวลต์ที่ผมว่าไหมมันบอกว่า75 โวลต์มันไม่ใช่นะครับมัน12 โวลต์มันมีแบต3ก้อน ผมลองดูแล้ว ลองแกะดูแล้วครับผมก็งงเอ๊ะทำไมราคานี้มันแบตมันเยอะจัง ไม่ใช่ คือยังไงก็ไม่เชื่ออยู่ ใช่เปล่า เนาะ คนละสาย แป๊บนึงนะครับผม จิ้มจิ้ม นี่ครับ เอ้า นี่ก็ประมาณนี้ครับ นี่12 โวลต์ 12.12 ครับผม ผมก็ใช้ไปแล้วครับผม ใช้ไปแล้วสักพักหนึ่ง ประมาณครึ่งชั่วโมง แบตตัวนี้ผมยังไม่เคยลองใช้ให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ต่อเนื่องไง ไม่รู้ว่ามันใช้ได้ ถึงชั่วโมงไหมไอ้พวกนี้ ผมคิดว่าน่าจะไม่ถึง น่าจะอยู่ประมาณ ครึ่งชั่วโมงหรือว่า 40 นาที ว่าเต็มที่แล้วอะแบตก้อนหนึ่งนะครับ เพราะว่าไฟมันแค่ 12 โวลต์ แล้วก็แบตข้างในมันไม่มียี่ห้อด้วยไอ้ ฐานแบตข้างในอะที่ 3 ก้อนมันเป็นของจีนอยู่แล้วไง ถ้าเราใส่ยี่ห้อพวกสปาพวกอะไรเข้าไปน่าจะอึดกว่านี้หน่อยครับผม มันครบครันดีมันไม่แพงด้วยน่าจับต้องครับ ท่านไหนที่อยากสั่งซื้อมีนะครับใน ผมไม่ได้สั่งใน Lazada นะ ผมสั่งใน Shopee หาได้เลยครับ ยี่ห้อนี้ DelTon ยี่ห้อนี้หาได้เลย ผมไม่ได้ลงเพจนะครับ หาได้เลย ใน Shopee ครับ มี ก็ประมาณนี้ครับผมคงไม่มีอะไรมาก เพราะว่าผมมารีวิวดีเพราะว่า อยากจะ หาของที่ ไม่ใช่ว่าดีมากหรอกครับ ก็คือพอใช้แต่ว่าราคาไม่แพงพอจับต้องได้ ใช้งานได้ 3 อย่าง 3 ระบบ ถือว่าโอเคเลยครับ ผมคิดว่าผมจะมาใช้แค่ตัว ขันสกรูอย่างเดียวแบบ คลายน็อตพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ขันน็อตพวกนี้ คือจะใช้งานแค่อย่างเดียว แต่มันได้ 3 ระบบเลย 3 อย่างก็คือถือว่า โอเคเลยครับ ใช้งานได้ รวมๆ 90% ครับตัวนี้ของ DelTon ยี่ห้อ DelTon ถือว่าโอเคครับผม ก็คงไม่มีอะไรมากมาย ผมได้ใช้งานมาแล้วนะครับ ประมาณติดตั้งจานประมาณ เกือบ10 เครื่องแล้วครับผม 10 เครื่องแล้ว ถือว่าโอเคใช้ได้ใช้ดี 12 โวลต์มันอาจจะไม่แรงเท่าไหร่ แต่ว่าเราก็ ใช้แบบให้รู้ใจนิดนึงว่า12 โวลต์มันความแรงมันแค่นี้ เราก็ใช้ประมาณนี้ครับ ถ้าอยากได้แรงๆกว่านี้ก็ดีๆหน่อยก็เป็นของ Makita ของบอสไปแบบนี้โอเคครับ พวกนี้ถือว่า ไฟเยอะๆสัก24 ก็ถือว่าโอเคแล้ว ก็คงไม่มีอะไรมากครับผม สุดท้ายท้ายสุดนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านรักษาสุขภาพด้วย ช่างมือเก่าที่เข้ามาดูครับผม ช่วงนี้มันอากาศมันหนาวๆร้อนๆยังไงไม่รู้ แล้วก็โควิดเยอะช่วงนี้ครับผม ไปไหนมาไหนก็ใส่แมสปิดปากด้วย ขอให้ FC ทุกท่าน มีความสุขนะครับผมแล้วก็เงินทองไหลมาเทมานะครับผมช่วงปีใหม่หรือหลังปีใหม่ตลอดปีนะครับผมช่างกบก็คงไม่มีอะไรมากก็คงจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ก็สวัสดีครับผม